มี พุทธพจน์อยู่บทหนึ่ง ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่า นัตถิกัมมสมังพลัง แปลว่า แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ถ้าใครชอบฟัง เรื่องเล่าธรรมะเรื่องราวต่างๆคงเคยได้ยินชื่อเรื่องของอาจารย์ยอด ท่านจะเอามาพูดบ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะ ก็นำมาจากพุทธพจน์นะ ว่าแรงใดเสมอด้วย แรงกรรมไม่มี พูดถึงเรื่องของ กรรมหรือว่าการกระทำเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่มันตรงๆตายตัวนะ ว่าเราหิวข้าวเราก็ทานข้าวมันก็อิ่ม กระหายน้ำดื่มน้ำมันก็ อิ่มดับกระหายคลายร้อนได้นะ ตากแดดมันก็ร้อนตากฝนมันก็เปียกนะ เรื่องของกรรมมันก็เป็นเรื่องตรงๆ ก็มันอย่างนั้นนะ มันไม่ได้ที่จะ เบี่ยงเบน หรือว่า เฉยๆ ไปตาม อำนาจของสิ่งอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำกรรมมันก็มีผล ที่เขาเรียกว่าวิบาก เราจึงเห็นคน ที่ ได้รับทั้งกรรมดีกรรมชั่วบ้าง กรรมมีอยู่3อย่างด้วยกัน หนึ่งก็เรียกว่ากรรมดี หรือเรียกว่ากรรมขาว สองเรียกว่ากรรมไม่ดี เรียกว่ากรรมดำก็ได้ สามกรรมที่มันเป็นกลางๆไม่ดำไม่ขาว เป็นกรรมกลางๆ อันนั้นสามประเภทนี้ ก็ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องเจอกัน เพราะอะไรเพราะว่าเรา ทำกรรมกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้ไม่ได้กระทำทางกายก็กระทำทางวาจา แม้ไม่ได้กระทำทางวาจาก็กระทำทางใจ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมที่มันทำทางใจนั้น ยิ่งเป็นกรรมที่ ส่งผลได้รวดเร็วแล้วก็มีผลมากที่สุด มากกว่าทางด้าน วาจากับกาย ให้เราจะเห็น บางคนได้รับผลอย่างหนึ่ง บางคน ยังไม่ได้รับผล บางคนทำความดีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับผลดีเท่าไหร่ อาจจะยังได้รับผลไม่ดีอยู่ นะบางคนทำความไม่ดีแต่ก็ยัง ละเลื่อนยังชื่นมื่นอยู่ กับสิ่งที่ตัวเองทำ ในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น ก็มีทมเทไป ได้เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆว่าเมื่อเราทำอะไรลงไปมันเปรียบเหมือนเกี่ยวกับ การ เสียบน้ำร้อนนั่นแหละ เมื่อเราเสียบน้ำร้อนนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้น้ำร้อนเลยใช่ไหม มันก็ต้องผ่านไปสัก5นาที10นาที หรือถ้าเป็นหม้อต้ม1,000 วัตต์ก็ประมาณครึ่งนาที1นาทีก็สามารถได้ น้ำร้อนเดือด ดังที่ใจต้องการ อันนี้นี่ กรรมบางอย่างก็ให้ผลในชาตินี้ กรรมบางอย่างก็ให้ผลในชาติหน้า กรรมบางอย่างก็ให้ผลใน3ชาติถัดไปก็มีเหมือนกัน นะกรรมก็มี กรรมที่เป็นกรรมหนักก็มี กรรมหนัก กรรมที่เป็นกรรมกลางๆกรรมที่เป็นกรรมเบา กรรมหนักถ้าเป็นกรรมหนักฝ่ายบุญก็เป็นฌานสมาบัติ นะพวกฌานพวก ที่เป็นอารมณ์ของฌานตั้งแต่ฌานที่1เป็นต้นไป อันนี้เป็นครุกรรมฝ่ายหนักส่วนดี แต่ถ้าเป็นครุกรรม ส่วนไม่ดีก็เป็นอนันตริยกรรม กรรมหนักกรรมไม่มีระหว่างขั้น ก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อโลหิต แล้วก็ทำสงฆ์แตกแยกกันสังฆเภทนะ อันนี้ก็เป็นครุกรรมฝ่ายหนัก แล้วก็กรรมที่เป็นอาจินกรรมที่เราทำเป็นประจำ ที่ทำเป็นอาจิน หรือว่าเป็นอาสนกรรมกรรมที่เราทำใกล้ตาย ถ้าไม่มีอาจินกรรมก็เป็นอาสนกรรม กรรมที่เราทำใกล้ตาย บางทีก็มาในส่วนฝ่ายของเป็นคตินิมิตต่างๆ ที่จิตเรามันคิดถึงบ่อยๆทำบ่อยๆ ทำให้มันเกิดเป็นภาพภพขึ้นมา ก็เรียกได้ว่าเราได้สร้างบ้านสร้างภพให้แก่ตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะอันนั้นคือแรงที่มัน เสมอด้วยแรงกรรมไม่มีนะ อันนั้นในกรรมมันก็เลยแยกส่วนไป ในเรื่องของ ทานเนี่ยก็เป็นการกระทำอย่างหนึ่ง ก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ทานามัยบุญสำเร็จจากการให้ทานนะ ศีลมัย บุญสำเร็จจากการรักษาศีลนะ แล้วก็ภาวนามัยบุญอันสำเร็จจากการภาวนา ใน จุลกรรมวิภังคสูตรนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในเรื่องของ กรรมที่มันแยกย่อยออกไปอีกนะ กรรมบางอย่างนี่ทำไมบางคนเกิดมาแล้วมีอายุสั้น บางคนเกิดมามีอายุยืนยาว ก็เลยอดีตการนั้นก็เพราะว่า เคยฆ่าสัตว์มานะเคยฆ่าสัตว์ยิงนกตกปลา ฆ่าวัวฆ่าควายอะไรมาต่างๆ กรรมที่ทำในชาตินี้ก็เลย เป็นเศษกรรมที่เรียกว่าทำให้อายุสั้นพลันตาย ก็จะเห็นเยอะแยะไป บางคนเกิดมาในท้องพ่อแม่นี่พ่อแม่ก็รักนะใช่ไหม รักทนุถนอม แต่บางคนเกิดมานี่ พ่อแม่ก็ไม่รัก มีแต่จะทำแท้งออก มีแต่จะบีบจะรีดออกนะ อันนั้นคือแรงของกรรมนั่นเอง ที่ทำให้ ชอบหรือไม่ชอบ ที่มันบีบบังคับบีบอัดบีบแน่น ให้เป็นไปนั่นนี่แรงกรรมที่มัน ส่งผลให้ไม่เสมอเหมือนนะ ส่วน กรรมของ ที่ว่า อายุยืนทีนี้ก็ไม่ได้ทำปาณาติบาต นะไม่ได้ ฆ่าสัตว์ไม่ได้ ทำร้ายทำลาย ชีวิตของผู้อื่น นะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ แรง กรรมที่ มันไม่ได้ส่งผล ท่านจะย่อยไว้ชัดเจนนะ ส่วน ข้อต่อมาว่าทำไมบางคนถึงมีโรคมาก ทำไมบางคนถึงมีโรคน้อย ก็เพราะว่าอดีตกาลนั้นก็เคยได้เบียดเบียนสัตว์ อันนี้ไม่ถึงกับตายแต่ว่าแค่เบียดเบียนเฉยๆนะ บางคนนี่ทำทานนะแต่ว่า มีมิจฉาทิฏฐิเยอะเนี่ยอย่างไปทอดพระป่าทอดกฐินอย่างเงี้ยก็เหมารถบัสไปกินเหล้าเมายากัน หรือว่าไปเล่นไพ่เล่นไฮโลกัน ตามงานศพต่างๆนี่นะเอาเหล้ามากินกันอย่างนี้ บางคนนี่ไปให้ทานก็จริงใช่ไหม ไปทำบุญทอดพระป่าทอดกฐินนี่แหละ แต่ว่าก็กินเหล้าเมายากัน นะผลก็บุญก็มีบาปก็มี บาปคืออะไรบาปก็คือเกิดด้วยอำนาจของโมหะ อำนาจด้วยความหลงงมงายก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไป ส่วนบุญก็ให้ผล บุญก็อย่างเช่นว่า สะดวกสบาย เกิดเป็นหมาก็เกิดเป็นหมาเศรษฐี เคยได้เห็นไหม หมาเศรษฐีแมวเศรษฐีนอนห้องแอร์นะพวกนี้ นอนดีกับพวกเราอีกนะ บางทีเกิดมาเป็นหมาเป็นหมาป่วยนะ หมาไส้ออกออกมาเนี่ยก็ยังมีคนเอาไปโรงพยาบาลอีกเห็นไหม อันนี้บุญของมันนะนี่นะ นี่บุญของหมา ว่าเราดูหมาทั่วไปสิในหมู่บ้านกี่ร้อยกี่พันตัว เห็นไหม พอมันป่วยปุ๊บก็รอให้ตายเฉยๆ แต่แสดงว่าไอ้นี่มันทำบุญมาเว้ย แสดงว่าในครั้งก่อนนู่นมันเป็นคนมันก็เคยให้ทานมา เคยช่วยชีวิตเคยรักษามา อันนี้เนี่ยอันนี้ส่งผลกรรมมันให้ผล แรงกรรมมันให้ผลไง พอมันมาป่วยมันเกิดเป็นหมาปุ๊บก็มีคนที่ สงสารมัน อนุเคราะห์อยากจะช่วยเหลือมัน นะอันนี้คือแรงกรรมมันทำงานนะ ก็ถือว่าเป็นบุญของมัน อันนี้คือ มันก็ทำงานอย่างนี้แหละอยู่ตลอดบางทีเราอยู่เฉยๆเราอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าผลกรรมมันทำงานอยู่ทุกเมื่อ เชื่อวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเราเอง ตัวเราเองก็ได้รับผลของกรรมดำบ้างกรรมขาวบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา นั้นเมื่อใดก็ตามที่เราได้รับ ผัสสะเขาเรียกว่าผัสสะนะ พอได้รับผัสสะก็คือเกิดความรู้สึกเป็นเวทนาขึ้นมา ถ้าเราได้รับสุขเวทนาก็แสดงว่าวิบากกรรมในส่วนดีมันส่งผลอยู่ ถ้าเราได้รับเป็นทุกขเวทนาขึ้นมา ก็แสดงว่า กรรมดำมันส่งผลอยู่ แต่เราได้รับเป็น อทุกขมสุขเวทนาก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ขึ้นมา ก็แสดงว่ากรรมกลางๆมันก็กำลังให้ผลอยู่ นั้นชีวิตเราเนี่ยมันจึงดำเนินไปด้วยกรรมอย่างนี้ ทีนี้นี่บางคนก็ พอเจอทุกขเวทนาเจอกรรมดำมันให้ผลบางคนก็ฉลาดนะ บางคนก็ฉลาดในการที่จะ เอามาพัฒนาตน นะ แต่มาเห็นคนท่านหนึ่ง ก็คือเป็นคนที่มีบุญดีมาก นะ ก็คือ ดูแลสุขภาพดีมาก บ้านเรือนนี่ใหญ่โตเลยหลังละเป็นสิบสิบล้านนะ ทานอาหารนี่เรียกได้ว่าออร์แกนิก ปลูกผักกินเองไม่ใช้สารเคมีเลย อยู่กันแบบสะอาดคลีนมาก แต่อยู่ว่ามันหนึ่งนี่ โยมท่านนี้นี่ กลับกลายเป็นโรคร้ายขึ้นมา กลายเป็นโรคมะเร็งขึ้นมา ดูสินะ อันนี้เราจะบอกว่าเกี่ยวกับอาหารอารมณ์อากาศไหม นะ นี่มันเกี่ยวกับแรงกรรม แต่ว่าโยมคนนี้นี่ก็เห็น วิกฤตอย่างนี้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโอกาส แกก็พยายามทำบุญต่างๆนะ โอ้ทำบุญมากมายเลย ด้วยความที่ว่าเป็นผู้ที่ มีฐานะอยู่ นะพอสมควร ก็ทำบุญทุกอย่างเท่าที่ตัวเองทำได้ ไม่ว่าจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือ ช่วยเหลือโน่นนี่นั่นมีงานมีการอะไรก็ไปเป็นจิตอาสา แบบทำทุกอย่างดูแลอุปการะหมาแมวต่างๆโอ้ทำเยอะมากนะ คือก็คงไม่ได้หวังว่า จะ เป็นอะไรยังไง แต่ว่าเมื่อว่าคิดว่าตัวเองป่วยนี่ ก็ควรที่จะมีอะไรมาเยียวยาใจให้มันชโลมจิตขึ้นมา ก็ทำอย่างนี้นะ พอทำไปทำไปนี่ ประการหนึ่งมันเหมือนกับว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อก็น่าเชื่อ หรือว่าน่าเชื่อก็ไม่น่าเชื่อ คือปรากฏว่าโรคที่โยมท่านนี้เป็นนี่กลับทุเลาเบาคลายลงไป นะ จะด้วยว่าน้ำร้อนมันร้อนพอดีหรือยังไง หรือว่ามันหมดกำลังกรรมส่วนบาป มันหมดกำลังกรรมดำที่จะให้ผล แล้วกรรมขาวมันมาให้ผล พอดีหรือยังไง ก็ไม่ทราบได้ ก็เลยทำให้มีสุขภาพดีขึ้นมา นี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเห็นผลในปัจจุบัน นั้นพวกเราต้องมองกรรมให้มันตลอดสาย มองตลอดสายหมายความว่าเราไม่ได้คิดแค่ ฉาบฉวยวูบวาบ ว่าเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นความสุขเป็นความสนุกแต่ว่าเราไปเบียดเบียนคนอื่น ไปพูดเบียดเบียนคนอื่นด่าเขาว่าเขา ไปตบตีทำร้ายฆ่าเขาทรมานเขา ไปคิดร้ายเขาคิดโกรธคิดอาฆาตพยาบาทเขาอย่างนี้ นั่นแสดงว่าเราก็กำลังทำกรรมดำให้แก่ตัวเองอยู่ และผลคืออะไรฮะ ผลมันก็คือจะกลับมาสู่ตัวเองนี่แหละ เหมือนอย่างที่ ท่านเสริฐเทศเมื่อเช้าเห็นไหม ยกเรื่องของ พราหมณ์ท่านหนึ่งมา ว่า เมื่ออาหารนั้นเอามาต้อนรับแขก ถ้าแขกไม่ทานอาหารจะเป็นของใคร อาหารก็ต้องเป็นของเจ้าของ ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน นั่นสิ่งใดที่เราทำลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดำหรือขาวมันก็มีผลมาสู่ตัวเรา แม้ว่าคนที่เรากระทำด้วยเขาจะรับหรือไม่รับก็ตาม นะมันก็กลับมาสู่ผู้กระทำเหมือนเดิม มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็ตรงๆอย่างนี้ ฉะนั้นนี่เมื่อเราระลึกถึงอย่างนี้แล้วนี่มันจึงทำให้เราไม่ประมาท คนเราที่ ยังประมาทมัวเมา กันอยู่ก็เพราะว่ามองกรรมไม่ตลอดสาย มองเห็นแค่ฉาบฉวยฮะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ จอมโจรองคุลิมาน เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ฆ่ามาพันกว่าศพ ที่นับนิ้วได้นี่999ศพ ตัดนิ้วคนฆ่าแล้วก็เอานิ้วมาแขวนคอไว้ พอเอานิ้วมาแขวนคอไว้นี่ก็เลยได้ชื่อว่า องคุลิมาน องคุลีแปลว่านิ้วมือ มาละแปลว่าพวงมาลัย องคุลิมานผู้มี นิ้วมือเป็นพวงมาลัย ถ้าเรามาคิดเห็นเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเราก็จะว่าโอ้โหไอ้นี่บาปมากเลย ฆ่าไปพันกว่าศพโอ้โห แล้วคนชั่วคนบาปขนาดนี้จะเอาดีได้หรือเปล่า นี่ถ้าเราคิดแค่นี้นะ อันเราก็จะเห็นว่า เมื่อองคุลิมานพบบัณฑิตพบพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็สอนให้ วาง สัตรา สอนว่าเรา วางแล้วแต่ท่านนั่นแหละยังไม่วางใช่ไหม ได้ฟังประโยคสั้นๆอย่างนี้ ก็ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ แล้วก็ฟังธรรม บรรลุขั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ในที่สุด ถ้าเราจะมองสั้นๆปุ๊บโอ้โหคนทำชั่วขนาดนี้ บรรลุได้ไงวะเนี่ยนะ แต่เราไม่ลองมองย้อนกรรม ไปตลอดสาย เราก็จะเห็นว่า คนตั้งพันกว่าคนนี่นะ ที่ว่าพระท่านองคุลิมานได้ฆ่าเนี่ย อดีตการนานเนิ่นมา ทั้งพันกว่าคนนี้ก็เคยได้ฆ่าองคุลิมานมาเหมือนกัน มันก็เลยเป็นแรงของกรรม ใช่ไหม แรงกรรมนี่มันไม่มีแรงใดต้านทานได้หรอก แม้จะไปอยู่ท้องฟ้า ไปขึ้นเครื่องบินเครื่องบินก็ตก กลางมหาสมุทรเรือก็ล่ม นะอยู่บนถนนรถก็ประสบอุบัติเหตุอย่างนี้ ถ้ามันถึงข่าวเจ็บข่าวแก่ข่าวตายขึ้นมา มันไม่บอกเราหรอก นะ ถึงว่านี่เมื่อเรา เห็น สิ่งเหล่านี้แล้วนี่ จึงต้องเร่งรีบในการ ทำความดี คำว่าเร่งรีบก็คือหมายความว่าไม่ประมาท มีความเพียร มีความเพียร4อย่าง หนึ่งก็คือเพียรละ บาปกรรมทั้งหลายที่มีเกิดขึ้นทางกายวาจาใจเรา คือหมายความว่าบาปมีอยู่แล้วในใจแต่ว่าเราละสิ่งเหล่านั้นได้ไหม ละทางกายก็คือไม่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดลูกเมียเขา พูดโกหกดื่มสุรายาเมา นะละทางวาจาก็นั่นแหละไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ละทางใจก็ไม่โลภอยากได้ของเขาไม่คิดปองร้ายเขา นะแล้วก็ ทำความเห็นให้มันถูกตรง เชื่อ ผลของการกระทำ นะ ละบาปออก หนึ่งเพียรละบาปออกจากใจเรา สอง เพียรระวัง ไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นในใจเรา พอเรามีสิ่งอะไรที่เข้ามากระทบ อย่างเช่นเห็นทรัพย์สินของคนอื่นตกอยู่ปุ๊บ เราก็อยากได้เห็นไหมบางทีเราก็ไปเบียดบังเอา ไปขโมยเอาอย่างนี้ อันนั้นก็ถือว่าเราไม่ระวัง ถ้าเราระวังเราก็ผ่านไป หรือว่าเห็นเจ้าของก็เก็บไปคืนเจ้าของ ไม่คิดแม้กระทั่งว่าจะลักเอามาเป็นของตน เห็นไหมความคิดมันสำเร็จแล้วตั้งแต่คิดที่จะลักแล้ว นะแต่ทางกฎหมายก็บอกว่าทรัพย์นั้นเคลื่อนที่ หรือทางข้อวินัยก็บอกว่าทรัพย์นั้นเคลื่อนที่เห็นไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนี่มันบาปตั้งแต่คิด ใจมันบาป เพราะว่าเราต้องรับ ผลของส่วนนี้นั้นเราจึงต้องละ ระวัง พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเราต้องมีสติให้เร็ว ในการระวังใจไม่ให้บาปมันเกิดขึ้น หนึ่งเพียรละ สองเพียรระวัง สามเพียรสร้างทีนี้ สร้างอะไรก็คือสร้างคุณงามความดีต่างๆให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจเรา อะไรที่มันน้อยมันหย่อน ก็ให้มันเพิ่มขึ้น อย่างเช่นความขยัน ความอดทน ความมีจิตอาสา ความตั้งมั่นความตั้งใจความจดจ่อ ความละอายชั่วกลัวบาปนี่สิ่งดีๆเหล่านี้ เราสร้างขึ้นมานะ เมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็ เพียร รักษาคุณงามความดีที่เราได้สรรสร้าง ขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นแรงกรรมที่ มันเป็นทางด้านดีขึ้นมา อันนี้คือเครื่องป้องกัน ความเพียร หรือว่าสัมมัปปทานสี่นี่เขาเรียกว่าเป็น โพธิปักขิยธรรม เป็นองค์แห่งการตรัสรู้เลยนะ คือทำให้เราเจริญได้นะไม่ว่าทางโลกแล้วก็ทางธรรม ถ้าทางโลกก็เจริญ นะถ้าทางธรรมก็สูงสุดก็คือพ้นทุกข์ไป เห็นไหม ไอ้นั้นนี่สิ่งเหล่านี้มันจึงอยู่รอบๆตัวเรา เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะรับกรรมดีหรือกรรมชั่ว มันอยู่ที่ เราปฏิบัติตนกับมันยังไง เมื่อมีผัสสะมากระทบ มีเสียงหมาเห่าคลื่นความร้อน ความปวดขา ความหงุดหงิดรำคาญใจสิ่งเหล่านี้เป็นผัสสะที่มันเกิดขึ้น พอมีผัสสะเกิดขึ้นถ้าเราขาดสติปุ๊บมันก็กลายเป็นกรรมดำกรรมขาวให้ผล ดังนั้นเราต้องตัดวงจรมัน ตัดวงจรอุบาทนี้ อะไรเกิดขึ้นก็สติ ระลึกรู้ อย่างเสียงหมาเห่าอย่างนี้ปุ๊บเราก็ระลึกรู้ที่หูได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะได้ยินเนาะหรือว่าพุทโธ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 ไว้ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจเสียงหมา แต่ตั้งสติไว้ที่หูเรา ดังนั้นเราก็จะสะดุ้งวุบสะดุ้งวุบอย่างเงี้ย มันอย่างเนนจิตเป็นนะ อะไรนิดหน่อยก็วุบวุบวุบ อันนี้คืออะไรคือผัสสะมันไม่ได้พัฒนา อินทรีย์ยังไม่ได้ภาวนายังไม่ได้พัฒนาขึ้น แต่ถ้าเรามีสติบ่อยๆปั๊บมันก็จะ ไม่กระเทือน กระทบปุ๊บดับปั๊บเลยนะถ้ามีสติกระทบปุ๊บดับปั๊บกระทบปุ๊บดับปั๊บขึ้นมาตาเห็นรูปปุ๊บผู้หญิงสวยไม่สวยมันไม่ได้ไปมองหรอก มันมองที่เห็นเนาะเนี่ยมองที่พุทโธเนี่ย มันไม่เห็นคนมันเห็นแค่เห็น นี่เขาเรียกว่าสักว่าสักว่า อาการที่มันเป็นการแก้กรรม อาการที่มันทำให้ กำลังของกรรมมันลดลงก็คือเราไม่ไปต่อก่อกรรมนั่นเอง เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้น เราไม่ต่อก่อกรรม เพราะว่ากรรมนั้นมันส่งผลอย่างไม่มีระหว่างขั้น ไม่มีแรงใดที่จะทัดทานมันได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะอยู่กับมันได้พัฒนามันได้ นี่เขาเรียกว่าการพัฒนากรรมนั่นเอง คือพัฒนาอย่างนี้ พัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ให้มันได้รับผัสสะที่ มั่นคงบริสุทธิ์ เป็นผัสสะบริสุทธิ์ มันจะเป็นสักว่าสักว่า ดังนั้นความทุกข์ก็จะไหลเข้าใจไม่ได้ คือว่ามันมีเครื่องป้องกัน ใจเราก็ห่างไกลโรคห่างไกลทุกข์ต่างๆนั้นเราก็ฝึกเอา นะ เวลาที่เราทำโน่นทำนี่นั่นแหละมันมีสติ กวาดวัดกวาดวาล้างห้องน้ำขัดถูพื้นต่างๆ อย่าให้บาป อกุศลเข้าครอบงำใจเรา มันจะร้อนก็ รู้ว่าร้อน เหนื่อยหิวก็รู้ว่าเหนื่อยหิวอย่างนี้ตื่นเช้าง่วงงัวเงียก็รู้มัน ต้องรู้จักปรับตัวเอง ให้มันกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งกับมัน นะถ้าเรายอมรับมันได้ ความทุกข์ก็ลดไปครึ่งหนึ่งละ อันนี้คือหลักปฏิบัติ แล้วเราไปฝึกฝนกันนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน